สวัสดีค่ะ นางอุไรวรรณบุญนำค่ำเลยค่ะบ้านเลขที่สิบหมู่สิบเอ็ดบ้านดอนมะลีตำบลโคกสว่างอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ พืชผักสวนครัวของเฮากับมีเนาะค่ะ มีโหระพาเนาะค่ะโหโหระพาของบ้านเฮาล่ะค่ะนี่ก็กำลังอันนี้ก็คือขึ้นฉ่ายเนาะค่ะกำลังเพาะ กำลังอันนี้เนาะค่ะ ก็มีผักแพรวเนาะค่ะ มีกระชายกับอันนี้ไว้แล้วค่ะเพาะไว้อันนี้ไว้ มีบักนาว มีผักอีตูค่ะ อันนี้ก็นี่ใบไม้อยู่มันบ่ทันแตกก็ปันไดถือฝน ปลูกไว้เนาะดอกแค่เนาะค่ะ มีคาเฮา มะละกอก็มีด้วยค่ะบักฮุง ปลูกกล้วยปลูกหยังนี่ล่ะเนาะค่ะก็ได้กินของพืชผักบ้านเฮา ถือฝนแน่ แมนพืชอัน พื้นที่หลังบ้านเฮามันบ่หลาย มันก็ปลูกพอได้กินล่ะค่ะ ที่บ้านมานี่ไปกินแน่ผู้นั้นก็ขอไปกินแน่ ก็ได้กินแต่ว่าบักนาวออกลูกดีครับ ผักตำลึงเฮาก็มีได้มันขึ้นมาโดย อันนี้เอง